ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม My Hero Ultra Impact กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดสุ่ม ตามหาตัวละครใหม่ตู้ movie กับเหล่า สาม ตัวละครสุดเทพ พร้อมการ์ดสุดเทพ ส่วนเราจะได้อะไรบ้างนั้น เราจะได้ตัวใหม่หรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights ทู Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay สำหรับในตู้ใหม่นี้นะครับเขาก็จะเพิ่ม rate ออก สาม ตัวละครด้วยกัน ตัวแรกก็จะเป็นมิโดริยะหรือเดกุร่างนี้ก็จะเป็นธาตุมืดนะครับ ความเท่ของร่างนี้จัดเต็มมากๆนะครับ แต่ในส่วนความสามารถอาจจะด้อยกว่า สอง ตัวละครที่เหลือ เพราะว่า skill ส่วนใหญ่ของร่างนี้นะฮะจะเห็นผลได้ช้า ซึ่งความแรงของ skill ก็ขึ้นอยู่กับ speed ยิ่งเขามี speed เยอะพลังโจมตีของเขาก็จะยิ่งสูง แต่ถ้าใครชอบตัวละครนี้เล่นได้นะครับไม่ติดโหดเหมือนกันเนาะร่างอเวก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นร่างธรรมดา ส่วนตัวละครที่สองนะครับก็จะเป็นบาคุโกท่า Strength หรือร่างสีแดง บาคุโกร่างนี้ถือว่าเป็นหนึ่งร่างที่โหดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการผ่านด่าน การต่อสู้ arena ได้หมดเลย skill เขาเอื้ออำนวยหมดเลยนะครับยิ่งในส่วนของ auto skill เมื่อเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาก็จะเพิ่ม speed สามสิบเปอร์เซ็นต์และสตาร์ทการเริ่มต้นต่อสู้ก็จะเพิ่มแถบ ultimate อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับดีมากนะตัวนี้ ส่วนอีกหนึ่งตัวละครนะครับก็จะเป็นโทโดโรกิร่างสีฟ้า ตัวนี้เด่นๆของเขาก็จะเน้นไปทาง ซี ซี สามารถใส่แช่แข็งศัตรูได้ ใส่เผาไหม้ศัตรูได้ ยิ่งมีฮีโร่มืออาชีพในทีม เขาก็จะเพิ่ม power ให้ตัวเองได้อีกด้วยนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะแนะนำให้เปิดหาโทโดโรกิกันมากที่สุด ประมาณว่าดีที่สุดใน สาม ตัวละครที่อัปเดตเข้ามานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆนะ ว่าเพื่อนๆชอบตัวละครไหนอยากเล่นตัวละครไหน หรือถ้าเราอยากได้ทั้ง สาม ตัวก็ต้องจัดไปนะครับ หาให้ได้นะครับผม ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่เข้ามานะครับก็จะเป็นในส่วนของการ์ดเข้าใหม่ การ์ด memory นี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่ง memory ที่ดีมากในการ พี วี พี เพราะว่าเขาก็จะเพิ่มความแรงของ skill ให้มากขึ้น และก็ยังเพิ่ม speed ด้วย แต่จะเพิ่มให้เฉพาะตัวละครผู้ชายเท่านั้นนะครับ ก็เราจะเอาไปใส่ตัวละครไหนก็ได้ แต่ขอให้เป็นผู้ชาย นี่ก็คือการอัปเดตเข้ามาเนาะ ฉะนั้นในเมื่อผมแนะนำไปแล้วนะครับ ต่อมาเรามาเปิดสุ่มกันเลยดีกว่านะ ก็หวังว่าจะได้สักสามตัวละครเลยนะครับ ถ้าออกให้ทั้งสามตัวละครนี้เด็ดเลยนะครับผม อ่ะ roll แรกจัดไปนะครับ เปิดแบบสิบครั้ง ห้าร้อยเพชร มา ไม่มีดาวน์โหลดตรง downloading ชุดนักเรียนอย่างนี้ก็ได้ลุ้นอยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็มีโอกาสที่จะเกลือค่อนข้างสูงนะครับ <laughs> แสงทิพย์ลุ้นละกัน จงออกมา แสงแห่งความหวัง ประกายแสง ฟึบ ยังต้องลุ้นอีกลุ้นอีก ตายแล้ว ต่อยก็ไม่ลุงนะครับ น่าจะเกลือแสงทิพย์ เอส อาร์ มาบาน เอส อาร์ อีกนะครับ มีอีกไหม ได้ลุง <laughs> ไม่ได้ไง คิดว่าจะได้ลุ้นสักหน่อย รอบแรกก็เกลือไปซะแล้วนะครับ อ่ะ เปิดแบบหนึ่งไปเป็นสักหนึ่งครั้ง จุดธรรมดาเลยครับ กลับหน้าหลักของเราดีกว่านะครับผม และรีวันพอดีด้วย อ่ะ กดไปอีกหนึ่งครั้ง รีวันมา อย่างนี้ต้องรีดวงสินะ ฟอของฟรี ต่อเนื่องด้วย ห้าร้อย เพชร กดไปครับผม สิบครั้ง เฮ้ย ชุดเต็ม อย่างนี้ ยู อาร์ แน่นอน แต่จะออกตัวละครหรือเปล่า เราต้องลุ้นเนี่ยแหละ มากัดจัง เราจะเอาตู้ตัวละครมูวี่ ออกมาเถอะ เหล่าตัวละคร จึง จึง ลุง ลุง ว้าว <laughs> ไปตู้หน้าสินะ ชี้นิ้วอย่างนี้ <laughs> แล้วก็ลุงแตกทีหนึ่ง ขอสักสอง ยู อาร์ ป่ะ มา อือหือ โทกา โทกาเขียวนะครับ นี่มันเลดมูวี่จริงปะเนี่ย โทกาเขียวเฉย ดูเงาก็รู้แล้วอ่ะ มีอีกไหม อีกสักตัวไป ยู อาร์ ป่ะ เอ้ย ได้การ์ด ยู อาร์ อยู่นี่ครับ การ์ดตู้ การ์ดตู้ การ์ดเทพ อันนี้การ์ดโหดมากบอกเลย มีอีกไหมอ่ะ หมดแล้วนะครับ ได้การ์ดอยู่นะฮะตีว่าแตก ยู อาร์ สอง อย่างนี้ต้องต่อเนื่องนะฮะ อีกสักรอบหนึ่ง จริงๆเราต้องการตัวนะครับ สามตัว ยูนิฟอร์ม ชุดพละ เกิน รองเท้าแบบนี้ก็มีหวังเหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับว่าตอนช่วงระเบิดเนี่ย เขาออกลุงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ลุง แต่ระเบิดอาจจะลุงขึ้นมาก็ได้ไง ถ้าไม่ก็เกลือนะครับ ไม่ฟิงนะ โอเค เกลือละ skip เลยแล้วกันนะครับ กดไปอีก ห้าร้อยเพชรนะครับ ว่ายังไง จุดนักเรียนได้ลุ้นอยู่ <laughs> ได้ลุ้น ได้ลุ้นถ้ามีลุ้ง ลุงต้องฉายฉากด้วยนะ ฉากจงมา ฉากจงมา ฟืบ เออ อย่างนี้ ยู อาร์ นะครับ ตัวหรือการ์ด ตัวหรือการ์ด เอาตัวมาก่อน ลุงอย่างนี้ กดไป ตัวมา movie ตัว movie ดาบิเฉย กดไป โอ้โหยังไม่ออก มา ผมว่าตรงนี้แหละ กดไปยังอีกยังไม่ถึงนะ มา การันตีเลยไหมเนี่ยอือ การนะครับนี่ ตัวครับผมโอเคตัว movie อยู่นี่แหละตัว movie โทโดโรกินะครับฟ้า โอ้โห ต้องอย่างนี้สิโทโดโรกิ ตัวหลักหน้าตู้นะครับตัวที่เก่งที่สุดหนึ่งในสามตัวละครน่ะมาการ์ดด้วยรอบที่แล้วนะครับบาคุโกกับเดกุก็ต้องมาแล้วล่ะอ่ะกดต่อครับผม <laughs> ไม่หวังเยอะมาสองตัวคู่เลยโอ้โหเดี๋ยวดูชุด ดูชุดอย่างนี้น่าจะ น่าจะ น่าจะได้ลุ้น ถ้าระเบิดมีลุ้ง แสงลุ้งจงออกมา ฟืบ ฟืบเฮ้ย มีฉากไหมมีฉากครับผม ได้ลุ้นได้ลุ้น ออกตัวแรกเลยไหมอย่างเงี้ย ชิง ยังนะครับ มา โอ้โหการ์ด เกิน ไป จูอาตัวมา น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย การ์ดเฉย เลดมูวี่นะครับเนี่ย skip ปะ มีโดริยะอีก้าการ์ดนี้ดีอยู่นะครับการ์ดนี้แต่ต้องมีตัวละครผู้หญิงในทีมไงอ่ะกดต่อไปอีก จงออกมาชุดสุดหน่อย แต่ลุ้นอีกแล้วชุดนี้ <laughs> ต้องลุ้นแสงลุ้งเนี่ยแหละ แล้วก็ลุ้นฉาก ทำไมไม่ออกชุดเต็มลบ <laughs> ชุดลบเต็มสูตร ลงมา กับเพิ่มอีก โอ้นิ่งกรีบครับ เอส อาร์ นะฮะ เรียบกรีบ สคริปต์ไปบึม ผมว่าต้องเปิดแบบทีเดียวแก้ขัดไปก่อนนะครับเรียบร้อยนะครับ <laughs> ทีเดียวนี่ยากเหมือนกันนะ แล้วก็ไปแบบสิบครั้งอืมบึ้ม ชุดอย่างนี้น่าจะได้ลุ้นยากนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกลือซะมาก ลุ้นละกัน ชึงชึง เฮ้ย อือนิดนึง แสงลุ้งไม่ให้นะครับ เอส อาร์ นิ่งกริบ skip ปะ นี่ไง เอส อาร์ ตัวที่ยังไม่มีเนี่ย <laughs> โอเค ไปเดียวไปยังเชิง จุดธรรมดานะครับ ปล่อยไพ่ เอส อาร์ โอเค มาของจริงดีกว่านะครับ รอบนี้แหละ กดมา ห้าร้อยเพชร จุดนักเรียนอีกแหละ ผมนี่ขยะจริงๆเลยนะครับ เขาชอบหลอกลวงแสงทิพย์ กดไป มาเถอะ อีกสองตัว เดกุ กับบาคุโก เดกุ บาคุโก บาคุโก ฟิงฉากมา โอ้โห ฆ่ากันดีกว่าอย่างนี้ skip ไปครับ <laughs> ต้องกดอีกรอบหนึ่งสินะ อืมรอบสุดท้ายครับ รอบสุดท้ายเป็นชุดอย่างนี้ ต่อยไม่มีลุง แย่ครับ จึงจึง จึงจึง เฮ้ย โอ้ เปลี่ยนฉากอยู่ เป็นฉากอยู่ เป็นฉากได้ลุ้นนะครับ ออกมา บาคุโกเดกุ จะได้จบจบ จบจบไป โลสุดท้าย อือ ไม่เอาการ์ด ตอนนี้แหละ ตัวผมมา ตัวผมมา อือยัง ดื้อจริงๆ นี่แหละ <laughs> ยัง โอ้การ์ดครับผม เกิน เรียบ <laughs> ได้มาตัวเดียวเองอะ ยังเกลือเอ้ย เปิดแบบครั้งหนึ่งนะครับ นี่แหละชุดลบเต็มสูตร บทจะมาก็มา ยู อาร์ แน่นอน ส่วนตัวน่ะเหรอ ใช่ตัวหรือการ์ดไหม มันวัดกันที่ตรงนี้ ชืบชืบ อือ ใช้พลังเรียบร้อยนะครับ เป็นยังไง โผล่มา ฟึบ เฮ้ยตัวครับผม แต่ตัว ตัวซ้ำ <laughs> เกิน ตัวซ้ำมาน้ำเกลืออะไรครับ อืม ตัวซ้ำ คือถ้ามาตัวอื่นนี่ผมว่าแจ่มเลยนะ เพราะการ์ดมาสองใบแล้วนะครับ ถ้าออกเดกุหรือบาคุโกมาเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่สุดๆไปเลย แต่นี้ เฮ้ย ซ้ำ ก็ตามสภาพครับผมพาเพื่อนๆมาเปิดสุ่มตู้มูวี่ดูนะครับ บอกเลยว่าเกลือมากๆนะ <laughs> ยังไงถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับถ้าเพื่อนๆได้ตัวละครไหนได้ครบหรือเปล่ายังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับส่วนตัวผมว่าผมก็น่าจะต้องไปรีหาตัวละครใหม่นะครับ ไอ ดี นี้ก็อาจจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับตัวใหม่มาทั้งทีเราก็ควรที่ต้องรีหาตัวละครใหม่เพื่อเล่นใช่ไหมมันเป็นสไตล์ของเกมนี้นะครับผม My Hero Ultra Impact ซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ